รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย มิติใหม่ที่ปลายด้ามขวาน เป็นที่ทราบกันค่ะว่าปัตตานีถือว่าเป็นจังหวัดที่มีประชากรนับถือศาสนาอิสลามเป็นจำนวนมาก หรือเรียกว่าส่วนใหญ่เลยก็ได้ค่ะ แต่คุณผู้ชมเคยรู้มาก่อนไหมคะว่าการเดินทางของศาสนาอิสลามที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตที่ถือว่าสำคัญต่อผู้คนในปัตตานีจะมีความเป็นมาอย่างไร วันนี้เราไปหาคำตอบกันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับรายการมิติใหม่ที่ปลายด้ามขวาน รายการที่จะพาทุกคนไปค้นพบเรื่องราวอันหลากหลายมิติในจังหวัดปัตตานีค่ะ วันนี้อยู่กับเดนี่อาร์เดียนีหะยีดาลี เดนี่เชื่อเลยนะคะว่าหลายๆท่านคงจะเคยมีโอกาสเดินทางมาที่จังหวัดปัตตานีกันบ้างแล้ว และก็จะสังเกตเห็นว่าผู้คนส่วนใหญ่ที่นี่ค่ะนับถือศาสนาอิสลาม ซึ่งเดียเองก็เช่นกันค่ะ และก็เคยตั้งคำถามเหมือนกันเลยค่ะว่า ศาสนาอิสลามได้เดินทางเข้ามามีบทบาทในเมืองปัตตานีแห่งนี้ได้อย่างไร วันนี้เราจะไปค้นหาคำตอบพร้อมกันเลยค่ะ
ผู้คนในพื้นภูมิภาคทั้งในเขตหมู่เกาะก็ดีอาจจะตั้งเป็นสุมาตรา ชวานี้เป็นต้นนะฮะไปจนถึงคาบสมุทรมาลายูเนี่ยได้รับอิทธิพลของศาสนาที่มาจากอนุทวีปอินเดียเป็นสำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยศาสนาที่เขานับถือเนี่ยก็จะมีทั้งฮินดูแล้วก็พุทธมหายาน แต่ต่อมาภายหลังเนี่ยนะตกมาสักประมาณคริสตศตวรรษที่ 13-14 เข้ามาเนี่ยการแพร่ของศาสนาอิสลามเนี่ยมากับพ่อค้าเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อความประโยชน์หรือเพื่อเป็นประโยชน์กับเจ้าผู้ครองนครอันจะได้ประโยชน์จากการค้าเนี่ยพวกนี้ก็จะเปลี่ยนศาสนา มานับถือศาสนาอิสลามปรากฏการณ์ที่เขาเชื่อว่าเกิดขึ้นในระยะต้นเนี่ยเกิดขึ้นที่สุมาตราก่อนแล้วก็ค่อยๆแพร่ออกไปทั้งสองพื้นที่คือในทางตะวันตกเนี่ยแพร่เข้าไปในชวา แต่ในทางตะวันออกเนี่ยแพร่ขึ้นไปในคาบสมุทรมาลายูและตรงนี้เนี่ยที่เข้าไปถึงปัตตานีมันเกิดขึ้นในกลุ่มของเมืองท่าที่ค้าขายกับโลกอาหรับอาจจะไล่มาตั้งแต่จามปา ในเวียดนามเนี่ยนะลงมาเลยทีเดียวเพราะนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกครับที่เราจะเห็นว่าในเขตหมู่เกาะก็เปลี่ยนและในปัตตานีก็เปลี่ยนด้วยนะอันนี้ เชื่อว่าที่สำคัญก็คือเพื่อประโยชน์ ในทางด้านการค้ากับโลกมุสลิมครับ เพราะนั้นในพื้นที่ปัตตานีเนี่ยนะครับเราก็จะเป็นพื้นที่ที่ต้อนรับพ่อค้าจากต่างแดนนะและพ่อค้าจากต่างแดนที่มาเนี่ยก็นำศาสนาคติความเชื่อมาด้วย
หากเราได้เรียนรู้ถึงเรื่องราวในอดีต อย่างเช่นเนื้อหาของตอนที่ว่าด้วยการเดินทางของศาสนาอิสลามสู่ปัตตานี ก็จะทำให้เราได้เห็นและได้เข้าใจถึงความสำคัญในปัจจุบันมากขึ้น และไม่ว่าจะเป็นศาสนาอะไรก็ตาม หากเราเรียนรู้ถึงการที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ก็จะทำให้พื้นที่นั้นสวยงาม และน่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะ แน่นอนค่ะว่าเรื่องราวการเดินทางของศาสนาอิสลามนั้นยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจ และมีอะไรอีกมากมายให้เราได้ค้นคว้าเลยทีเดียวค่ะ วันนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมได้รับฟังข้อมูลไปแล้วกันบางส่วนนะคะ ในตอนต่อไปเราก็ยังคงอยู่กับเรื่องราวการเดินทางของศาสนาอิสลามกันต่อ แต่จะมีรายละเอียดที่น่าสนใจเพิ่มเติมอย่างไรนั้น อย่าลืมติดตามชมกันต่อนะคะ กับรายการมิติใหม่ที่ปลายด้ามขวาน วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ศาสนาอิสลามเข้ามาเนี่ยก็สามารถที่จะมีอิทธิพลเหนือคติความเชื่ออื่นที่มีอยู่เดิม